นะ สังฆังอภิปูชยามะ สะ อุกาสะ มะยังพันเตภิกขุปัญจศีลานิยาจามะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะนังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
ชยันตุเทวาชระธรวิสเม ธรรมัสสะวนกา โล ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต ธัมมัญจะสังฆัญจะ ทะเรนะ
กัปปติ อิชิตังปะชิตังตุมะยิปะเมวะสมิจตุสัพพะนิโชติตัสโสยะถา
วิวัชชันตุ
ธิการ แต่เราเรียกว่าเสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อยแต่เหลือตอนนี้ ขูดมะพร้าวแล้ว ใหญ่เลย เป็นจังหวะจะได้แรงกวนเพลิดเพลิน